ฉันรู้ว่าผู้หญิงค่อนข้างเรียกร้อง แต่ห้องนอนบนชั้นสามมีเฉลียงที่สวยงามซึ่งเหมาะกับบารอนเนสเป็นอย่างดี หลุยส์ ได้โปรด ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้อีก เธอจะยอมรับไม่มีอะไรน้อยกว่ามาสเตอร์และมันคือไม่คุ้มค่าปวดศีรษะ
และยิ่งไปกว่านั้นข่าวการหย่าร้างก็ไม่เคยมา
ฉันจะย้ายกลับไปเป็นอาจารย์เร็วๆนี้ หลังจากที่ภรรยาที่น่ารักของฉันมีเวลาเหลือเฟือที่จะฟื้นตัวจากการฮันนีมูนอันยาวนานและเหน็ดเหนื่อยของเรา
อัค กัปตัน การประชดประชันนี่พูดถึงคนที่ไม่ได้อยากนอนด้วย ทำไมเขาถึงปกปิดฉันด้วย ของเธอฉัน ไม่ใช่ว่าชื่อเสียงของเนเน่จะแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว อาจจะไม่ดีสำหรับเขาถ้าคนรู้
และฉันจะรับประทานอาหารของฉันในขณะนี้ มีงานที่ต้องติดตาม เอ่อ ครับท่าน
คือ เฮ้อ นั่นคือความใกล้ชิดสัมผัสความหนาวเย็นได้จากที่นี่ ไอเช็ค การหลีกเลี่ยงฉันจะซื้อเวลาให้ฉันอย่างน้อย และมีสติผู้ชายคนนั้นกำลังข่มขู่ แต่การดำเนินการที่ใกล้เข้ามาของฉันเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่า มีวิธีใดบ้างฉันสามารถทำเงินได้อย่างรวดเร็วที่นี่ หรืออาจจะออกไปนอกปราสาทเพื่อสำรวจสิ่งต่างๆ
มีงานเดียวเท่านั้นที่จะนำเข้ามา คุณผู้หญิงของฉันการแข่งขันโปโลดูฤดูใบไม้ผลิประจำปีที่มอสโทเอสเตทในเวลาสองสัปดาห์
การแข่งขันโปโลเหรอ
ใช่ และในฐานะหนึ่งในนักขี่ม้าที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในชนชั้นสูง คุณจะต้องเข้าร่วมแน่นอน
สำเร็จแล้ว นักขี่ม้า เอ๊ะ ฉัน ฉันไม่เคยเห็นม้ามีชีวิต ฉันเติบโตในเมือง รู้สึกเหมือนเป็นเชิงอาถรรพ์ในนิยายและกำลังจะทำลายชีวิตของฉันทั้งหมด
เราจะต้องเตรียมอาหารสำหรับพอร์คัสของการแข่งขันด้วย ฉันได้ยินมาว่าดัชเชสเป็นทุนของเค้ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพีชและครีม
เพื่อโชค เอ๊ะ อะไร รอจริงเหรอ ฉันรักพอร์คัส
เครื่องรักความสุดแต่ง
ฉันหมายถึงปาร์ตี้ที่ทุกคนนำอาหารทำเองมา ฉันจะไม่ได้อย่างไร โอ้ ฉันมีความคิดมากมาย ถ้าดัชเชสชอบพีชหรือครีม ฉันแน่ใจว่าเธอจะต้องชอบ สวีทครีมชีส สตรอเบอรี่ และมาคาโปน มะนาวแป้นรสช็อกโกแลตและเกลือ แต่ฉันแปลกใจ ลูอิส มีกี่คนที่เข้าร่วมงาน พอร์คัสรู้ว่าดัชเชสชอบเครป
โอ้ มันคือบัตรของเธอจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะเลือกสิ่งที่คนอื่นนำมาให้อยู่แล้ว คุณไม่คิดเหรอ คุณมีประเด็นคุณผู้หญิงของฉัน
ยอดเยี่ยม ฉันชอบที่จะเสนอทางเลือกบางอย่าง
ฉันไม่เคยได้ยินสิ่งเหล่านั้น ครัวเป็นครัวที่มีของหวานเหล่านี้
มาหาคำตอบกันเถอะ
เครื่องวัดความสุขเต็ม
เราอยู่ที่นี่คุณผู้หญิงที่รักของฉัน
นี่คือ มหึมา โอ้พระเจ้า ฉันอยู่บนสวรรค์